สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกคนทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่อง BAO LEUM Channel พี่น้องมื้อนี้ BAO LEUM จะพามากิน ต้มกบครับพี่น้องต้มกบ ต้มกบแซ่บๆครับพี่น้องนี่ กบนาครับกบนาพี่น้องกบนาเนาะนี่ ตัวน้อยๆพี่น้องกบนาเนาะนี่ เพราะว่ายามนี้ก็ยามกบเลยพี่น้องเดือนหกเดือนเจ็ดแล้วพี่น้อง ยามไร่ยามนาพี่น้องก็ได้มีกบเนาะ ก็เลยต้มกบกินกบพี่น้อง ส่วนต้มของเราก็จะใส่ อันนี้คือใบมะขามพี่น้องใบมะขามแล้วก็ ตะไคร้แล้วก็มีหัวข่าแล้วก็มี ใบมะกรูดพี่น้องแล้วก็มีมะเขือเทศมะเล่นนั่นเองพี่น้องนี่ เนาะ มื้อนี้ก็บ่ว่าหยังหลายพี่น้องกินกันเลยพี่น้อง ต้มกบแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมามามา ใครที่อยากเนาะ มาเลยพี่น้องนี่ ข้าวเหนียวเขาก็มีพี่น้องนี่ นี่ข้าวเหนียวพี่น้องลองจำเลยพี่น้อง จำน้ำเลยแซ่บๆพี่น้องนี่ อืม อืมสดน้ำพี่น้อง อืม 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 คำแรกเลยพี่น้อง อืม บดเลยบดเลยพี่น้อง กระดูกอ่อน อืม อืมสดน้ำ อืม มีก็ได้กบพี่น้อง กินกบ อืม กินอยู่กลางบรรยากาศพี่น้องตรงไร่ทุ่งนา ฮะ อืม ไม่เป็นไรตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวที่สองพี่น้องเห็นไหม อืม อืม ยามแรกยามแรกพี่น้อง ข้างล่างก็เป็นสวนมะพร้าวนะเป็นต้นมะพร้าวแล้วก็มี เป็นหนองสาหนองปลาเขา อืม บอกเลย แซ่บๆเลยเนาะ อืม ต้มกบต้มกบ ใส่ใบมะขามพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ตอนแรกว่าสิปิ้นไปทุ่งไร่ทุ่งนาไปเลยพี่น้องเพราะว่าแดดมันส่องมานี่เนาะก็เลยว่าเออปิ้นมานี่ก็กะยาแหละ ว่าเบิ่นทุ่งไร่ทุ่งนาก็บ่เป็นหยัง เห็นต้นมะพร้าวพี่น้อง ด้านหลังเนาะ พี่น้อง อืม พี่น้อง กบเป็นตัวพี่น้อง อืม โอ้ยพี่น้องจำเลยพี่น้อง อืม อืม กบตัวโตแล้ว อืม อืม อืมขาโอยพี่น้องอืม อืม เนาะ อืมกบเลยได้ อืม ซื้อมาแล้วก็เฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเองต้มเองพี่น้อง แต่บ่ได้หาเนาะซื้อเอา ต้มเองพี่น้อง ตอนต้มบ่ได้ทายพี่น้องเฮ็ดแต่ตอนกินอย่างเดียวเพราะมันหลายอย่าง อืม เห็นบ่ อืม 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 ยอดพี่น้องแซ่บแฮง อืม บ่พี่น้อง อืม อืม คักอีหลีคักอีหลีพี่น้องอืมสมน้ำอยู่ อืมสุดยอด อืม มุมกบเป็นโตพี่น้องอืม อืม อืม ใช้มือพี่น้อง กินเลยครับพี่น้องนี่ ยังบ่เบิดพี่น้องยังบ่เบิดยังหลายนี่ อืม อืม อืมบดเลย อืม ใส่ซื้อแต่บ่ได้กินพี่น้องลืม อืมเห็นแต่กบกินแต่กบพี่น้องนี่ มา อืม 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 กบพากันยังยังพี่น้องกบยังยังอยู่ อืม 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 หัวพี่น้อง อืม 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 นี่ก็กินเบิดแล้วพี่น้อง มีอย่างไรเนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ สอง BAO LEUM Channel นี่เด้อ